สวัสดีค่ะ หมอนิค่ะ วันนี้หมอนิจะมาแนะนำวิธีการ นวดตัวเอง หากใครที่ปวดคอเมื่อยคอนะคะ หรือไม่มีคนนวดให้ วันนี้เราจะมาแชร์คลิปวิธีนวดตัวเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใครที่ปวดคอช่วงนี้เมื่อยนะคะ เมื่อยคอหนาคอบางทีมันปวดไปข้างบนนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งตัวเราเองเนี่ย ประสานแบบนี้นะ กด ทำแบบนี้นะคะ คลึง คนที่อย่างนี้ค่ะ ข้างเดียวไปก่อนนะ ช่วงนี้นะคะ มันจะล้า อันนี้เจอแล้วนะคะ จุดที่ปวดตรงนี้มันจะล้ามาถึงหัวไหล่เลยนะคะ ใช้น้ำหนักดันมาข้างหน้านะคะ ทุกคน กดแช่ไว้ เอี้ยวคอซ้ายขวา ไม่ไหวให้คลายนะคะ กดเองมันจะไม่มีแรงเพราะว่ามันจะล้าวมาที่หัวไหล่นะคะ ทุกคน ตรงนี้จุดคอจุดหนึ่ง ทำซ้ำๆย้ำๆสักพักหนึ่งค่ะ ให้มันคลายๆหน่อยนะคะ กดใหม่ค่ะ ขยับคอค่ะ เราสามารถขยับขึ้นลงได้นะคะ นิ้วมือ แต่เราเอาเฉพาะจุดไปก่อนนะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ